สวัสดีครับพบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับ เอ้ยคักขนาดเลยครับนี่ จัดใหญ่จัดเต็ม นอนกินเอ้ยตาเสียไปหลีครับอร่อยหลายอร่อยหลาย ดูครับดูแพนด้าก็มาอยู่ข้างนะครับ แต่ก่อนน้องมิ่งอยู่ใกล้แพนด้าไม่ได้นะครับกลัวนี่นะ
เออเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเออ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 
มันชินแล้วครับ โอ้ โหโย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 ดูครับ
เอาไปเลยครับบอลมาครับบอล
เอาครับหล่อๆจังไหน
ครับครับบอลครับบอล
ให้พ่อเป่าโอ้
ครับกันครับกันเอาครับ
โอ้ยที่ตามเก้าอี้มายัง <laughs> ดูเก้าอี้ผมเก้าอี้ผมดูครับ
โอ้ เอา อีก เอานอนนอนมึงนอนเอาอีกข้างหนึ่งให้มันแดงสองข้างเสมอกันเออ
อ่า เอา เอาพอเป่าบอกแล้ว เอ้ยบัดนี้ปะแป้ง
นานแดงสองข้างแล้ว
นอนปะแป้ง
ปะแป้งเรียบร้อยเออ
เอ้ย
เอาพี่พี่
นอนปะแป้ง
เอ้ยบ่ไปไหนเลยบัดนี้
อยากได้เก้าอี้
พี่
ไปมาดูครับเสียมิ่งกับแพนด้า
พี่ โอ้ยอันเดียว
แต่ก่อนนี่กลัวนะครับ ทุกวันนี้ชินแล้ว โอ้ โอ้โหอยู่ใกล้ได้แล้วครับนี่
เออ
โอ้โหเก่งแล้วครับ เก่ง
เอานอนลง
นี่ผูกคำเคยชินนะครับ
เอาลง
เอา
เอาลงอ่ะ
ไหนจะโชว์ท่าไหนครับวันนี้ โอ้โห ดูครับ
เอาดิ
โอ้ เฮ็ดท่าไหนเนาะมันนี่เนาะมันเนี่ย
ตายยังอีกบัดนี้ เอาลง เอาลง
ดูครับ
เอาลง
มองซ้ายมองขวาอยู่ครับ
ระแวงระแวง
ระแวงระแวง
เอาลงลงลง
ดูครับ
เอาลง
ระแวงแต่ว่าถ้ามีนมผงนี่ไปได้หมด
เอาเอาเอา
เอาครับ ผมจะนอนแล้วโอ้โห ดูครับ แอบเบลแล้วครับแอบเบลแล้วนี่ โอ้แอบเบลหล่อๆแล้วครับนี่
เอาสูงสูงสูง
อืม โอ้โห
เออ
เก่ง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 แล้วครับโอ้แอบเบล
เอาไหมเอาไหมสูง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  สูง ยกสูงสูง เอา
เสียงยังไม่มีนะครับ เสียง เอาเสียงน้องมิ่งนะเสียงน้องมิ่ง โอ้เสียงน้องมิ่งครับ
อันนี้ส่วนส่วนมากเสียงสิออกข้างหลังเลย
อืม
เสียงออกข้างหลัง
เสียงน้องมิ่งติดออกข้างหลัง
ออกข้างหลัง
โอ้
เออ
เสียงส่วนมากสร้างตัวใหญ่ที่ออกทั้งทั้งปากแต่เสียงน้องมิ่งออกทั้งหลังทั้งหลัง
ดัง
เอาเขาเสียงเขาเสียงเขาเสียงมาน้องมิ่งเขาเสียงหน่อย ดิโอ้เสียงคืองัวหน่อยแต่บ่เนี่ย
เอาเสียงเอาบ่มีเลย
ง่าออกเลยตีง่าออกเลยบ่
ง่าออกไปบ่นี่ ท่านมีเลยมีง่าบ่บ่นี่
ไอ โอ้ สิเป็นง่าเป็นดอแน่นอนแน่นอน สิเป็นง่าแล้วเนาะพอเขา โอ้พอเขาเป็นดอสิเป็นง่าก็มีครับ
เป็นง่ามา
จะดอเป็นงาก็มีนะครับ
มีห้าอีก
เหมือนบุญชูนะครับ พ่อสีดอแต่ว่าลูกเป็นงานะครับ เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนกันได้ครับ
ข้ามสายพันธุ์
ต่างสายพันธุ์คึก
ลูกข้างบ้านแล้ว
คือกันขนาดปลานิ่นปลานิ่นตะกอนปลานิ่นสีแดงอ่อนสีดำตีปลานิ่นออกสีดำดำเนาะ
จ้ะ
ทุกมือปลานิ่นทองปลานิ่นแดงไป
แม่นไก่พันไก่
โอ้ยเปลี่ยนไปหอด หลายพันหลายสี
แม่น เป็นได้ทุกอย่างล่ะ
มีปลาปลาเข็งหน่อยก็ยังมีปลาเข็งใหญ่อีกโอ้
ปลาเข็งเขาผสมพันธุ์ได้ผสมพันธุ์ได้
ปลาหมอน้อยนะครับ เปลี่ยนพันธุ์ได้นะครับทุกวัน
ปลาดุกยังมีหลายสายพันธุ์เลยดุกยักษ์ดุกน้อย
แต่ว่าช้างเรายังไม่เห็นช้าง เผือกตัวเล็กๆออกมาอีกเลยนะครับนี่
สิว่าหยัง
เหมือนเหมือนเหมือนควายนะครับ
ปลาคอ ปลาคอทอแขนผัดปลาปลาคอใหญ่
เนาะ
เบิ่งสร้างติล่ะตัวบางใหญ่พระสร้างน้อย
<laughs> เนาะโอ้ยผมว่า
เนาะ
เอ้ยบัดนี้ได้เวลาลงอ่างแล้วครับ
อาบน้ำก็บางเรียนนี่
โอ้ยไปเด้อพี่ปีถ่ายอยู่เงี้ยน้องดาวเลย เดี๋ยวอาบน้ำก่อน ผมอาบน้ำก่อน เดี๋ยวเสียมิ่งอาบน้ำก่อนนะครับพี่ปีรอก่อนนะครับ แต่งตัวก่อน นู่นนะครับส่วนพี่ปีกับ น้องดาวอยู่ข้างในนู่นครับนู่นอยู่ อยู่บ้านน้องดาวรอนะครับรอเสียมิ่งไปโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเสียมิ่งอาบน้ำก่อน เอาลงนอนเป็นบ่นี่ ลงนอนเป็นหรือเปล่าโอ้โห โอ้ยย่ำได้สิเขาเนาะบัดนี้เนาะย่ำเลิกได้เลิกว่าท่านได้เลิก
ลีลาอยู่
เอาครับเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
ใครลีลาอยู่
อืม เอาเข้าแล้วเข้าแล้ว น้ำท่วมตัวบ่เนาะบัดนี้เนาะ เออ
เดี๋ยวเด้อมานี่
เอาละครับความบันเทิงมันเกิดแล้วครับ โอ้ พักเลยครับบัดนี้ สระน้ำก่อน อาบน้ำแล้วครับพ่อปาอาบน้ำให้แล้วครับเนี่ยโอ้โห ดำเหมือนน้องดาวเลยครับนี่เนื้อหนังเขา โอ้น้ำนมแม่ก็ดีอ้าวออกไว้เถอะบัดนี้
แค่น้ำ
<laughs>
ย่านน้ำเลย
บ่หากองเหรียญเมืองพุ่นครับ ขาหนึ่งเพิ่นออกมาข้างนอกครับ วันนี้เพิ่นก็ถอยบัดนี้อ๋อหมุนก็เข็มนาฬิกาแล้วบัดนี้เอาเกียร์หน้าบัดนี้เกียร์ถอยแล้วบัดนี้เอาถอยเสียมิ่งถอย โอ้ยบัดนี้ไปหน้าแล้วครับบัดนี้ โอ้ย คักก็รถแล้วครับมีเกียร์หน้าเกียร์ถอย
เอากินน้ำ
อ่า ผมอาบน้ำแล้วแต่งตัวหล่อผมจะไปโรงเรียนแล้วนะครับ ว้าวสายยางหลุดเลยตัวนั้น
เอา
ดูครับ ว่าพ่อปล่อยสายยางไว้นะครับดูเสียมิ่งจะเล่นไหมครับ โอ้เพิ่นว่าแต่น้ำเพิ่นไหลเลยครับ คิดว่าน้ำไหลนะครับดูดสายยางอยู่นะครับนะ โอ้ผุดก็ตามมาแล้วเสียมิ่งก็ตามมาแล้ว คุณตามมาไปพาเสียมิ่งไปโรงเรียนแล้ว คุณตาเดินมาแล้วนั่น ไปรับคุณตาแต่แม่ โอ้อาบน้ำแล้วโอ้โห ดำปีๆเลยครับ
โอ้ยมาอยู่น้ำขึ้นหลุด
ดำปึ๊ดดำปึ๊ดสายยางครับ
กัดสายยางเปีย
โอ้เสียมิ่งกัดสายยาง โอ้โห อ่างใครครับนี่อ่างใครนี่ อ่างมิ่งโอ้โห ได้อ่างโตอ่างใหญ่เลยครับนี่ เวลาเอาพี่ปีมาอาบน้ำน้ำกันหน้านี่
หาเพื่อนเรียนอยู่
เดี๋ยววันหลังจะเอาพี่ปีมาเล่นอ่างน้ำนี่แหละ น้ำกับน้ำเสียมิ่งอ่างกับอ่างเสียมิ่งครับอาบอยู่เฮียนเดี๋ยวสิเมดน้ำไหลครับ ถ้าสิเปียงน้ำต้องมาอาบน้ำน้ำบ้านเสียมิ่งแล้ว
เอาไป
ไปไปหาพี่ปีได้แล้วไปเลยไปเลย เลือกไปเลยครับปล่อยไปเลยครับ โอ้โห อาบน้ำเพราะว่าข้าวสปาโคนอีกแล้ว อือ
เอาเอา
ยังติดใจอยู่ปะนี่ยังไม่ทันออกจากน้ำครับ เออนี่กำลังสนุกอยู่ครับยังไม่ไปโรงเรียนหรอกเด็กเต้นไปสายก็ได้
เดี๋ยวก็ได้เรียนคันอยู่ดี
เดี๋ยวเลื่อนขั้นแล้ว <laughs> อืม
เอา เอาพี่แล้ว
เอาครับ เออรู้สึกว่า จะเล่นอย่างนี้ครับสนุกมากกว่าจะไปนอนนี่นะครับนี่
เอามา มา
เขียนหนังสือตินั่น
เอามารูป
ปารูปเป็นว่าเซมิง
เอาเห็นยังไงบัดนี้เอา
คันตูด
ตายยังอีกแล้วบัดนี้ตายยังอีกแล้วบัดนี้
โอ้ยบัดนี้มึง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 เซมิง
โอ้ย
หนูคันตูดหนูคันตูด
โอ้ยหลายท่าไป เอาเห็นไหมเลย
ถ้านั่งเอฟเอลดิโอ้เขาสิเอฟเอลโอ้บัดนี้ครับมึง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 โอ้เซมิงนั่งเอฟเอลโอ้ยเก่งเก่งพูดอะ เออเฮ้อนั่งเอฟเอลก็เป็นนะครับ นั่งหลายเด้อนั่งมาไงหงายท้องตามเลยครับ เอ้ย
โอ้ยท่าไหม
ท่าไม่ท่าไม่
เอา
ท่าแบบไม่ต้องบอกเลยนะครับมิ่งทำเอง เอา
เอาดิ เขียน
เอา ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ
ไป
เนี่ยมันกินมันไปปาก
ไปแล้วป่นเข้าบ้านแล้วหาของกินแล้วบ้านนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปปากเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว
สุดยอดครับ
เดี๋ยวนี่ไง
บ้านเสียมิ่งตอนโอ้ข้างใต้นี่ก็เย็นดีครับนี่หน้าร้อนนี่มานอนพักผ่อนสบายครับเย็น
จำ เดี๋ยว
เย็นจนหนาวหมดแล้ว
เดี๋ยว
หน้าหนาวนี่อยู่บ่ได้หน้าหนาวต้องนอนตากแดดเลยครับนี่
ไม่แล้วไม่แล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเฮ็ดตารางตารางไว้ให้เสียมิ่งเขาเล่นเนาะ
เดี๋ยวยังไงเขาไว้แล้ว
เว้ย เจ้าน้อยเขาบ่ได้แล้ว
สองคนเห็น เห็นมายืนมาให้ใบเดียว
ไป มีนมตรงไหนต้องมีเสียมิ่งอยู่ตรงนั้น เออ
นี่หยัง
น้อง
กินมือแล้วจักห่อเสียมิ่ง
ว้า สะเทือนไปหมดเลย
<laughs>
โอ้ย
เบื้องหลังว่าหลังหลังเป็นเป็นร่องเลยอ้วนบ่สมมาจ้ะ
อ้วนอ้วนบ่มีขูบเลย
จะว่าอ้วนว่าหลังเป็นร่องเหรอ
หลังปีใหม่นี่บ่เต็มปานนี้เลย
หลังปีสร้างหลังปี
คือหน้าดาเลยว่าหลังเป็นร่อง
ไอ้อ้วนปุ๊บเลย
สร้างหลังปีเบิ่งบ่งสันเหลี่ยมสิบ่มี
อืม ย่ามเอาเอาเอาแนวใส่หลังใส่บ่ได้ได้ตัวแยงนั่งอะ
เออ เนี่ยมันสิปิด
ทะเลียงนั่งอะโอ้ย
ช้างพ่อพันธุ์ครับ
จ้างหลังอ้วน
เขาขุนพ่อพันธุ์อย่างเดียวแหงานมาได้
อืม
ตกมันเดี๋ยวเดี๋ยวสิเรียน
ตกมัน <laughs>
มีงานมาได้สิเรียนนี่รับงานนอกพื้นที่ไม่ได้ครับต้องไปวิ่ง
เอ อดูครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel ขอบคุณครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามา ชมคอยติดตามสนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้
ต้องตามคน
เสมอนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิ่งมามิ่งมิ่งมิ่ง
เอาเซมิ่งสวัสดีครับรอๆหน่อย
มามามาพี่พี่พี่
ครับก่อนเร็ว
เอา
ครับก่อนเร็ว
เอาครับครับ
ครับรอๆ
ครับ
ครับครับก่อนโอ้
ครับครับรอๆไปกับเซมิ่งนะคร
ครับ
ครับครับทึ่งถูทั้ง
ับ
ครับแม่
เหนียว
ครับ
ครับแม่
คุณ
โอ้กำลังขั้นครับ
คุณเขา
อ่าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
เอาครับครับมาละ
มันสน สประกอบเนี่ย
คุณเบิ่ง